ยังบ่ทันเต็มอยู่ครับ นะครับถ้าเต็มมันสิฮอดสีแดงๆนี่ครับถ้าฮอดสีแดงนี่ขีดแดงนี่ขีดแดงจูน้ำนี่ก็คือเต็มเลยครับ ยังรับได้อีกมือนึงอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเมืองรถสวยงามครับ ทีมงาน ปูนผงส่งออกครับมีทุกบริษัทครับอยู่เนี่ย ครับที่แล่นลงมาครับ สี่กิโลครับ เดี๋ยวผมไปยื่นเอกสารก็ครับพาเมืองครับ พาชมรถสวยงามครับ โอ้ทะเลครับทะเล ไอ้หมูน่ะสิเป็นหมูบ่เข้าท่าครับ <laughs> นะครับที่เห็นอยู่หั่นน่ะ คือพวกบ่เข้าท่ากำลังสิรอเข้าท่า ฝนตกในทะเลครับวันนี้ครับ เที่ยวที่สองครับ เที่ยวแรกมาโอ้ยฉีดวัคซีนมาใหม่ครับไข่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็รถสวยงามอีกค่ายหนึ่งครับของกิตติรัตน์ครับ
ลำใจอ่ะเลี้ยไงเออนี่เลี้ยไงนี่นี่เพิ่นเลี้ยไงไทย
มา มาพี่ก็ยังว่าพ่อเจ้าอยู่เลย
เออพ่อเจ้าเออใช้ว่าเจ้าไอ้ไทยไปไอ้
ยินแล้วครับ
เออ
ก็ยินแล้วกับมัดนี่แหละ
ไปหินเหบเราไม่หีหี
เฮ้ยเจ้าว่าเจ้าว่า
เนี่ย
ข้าตัดออก
เนี่ย
มามาดูมามารีวิวเรื่อยดู
เออมารีวิวนี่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 
มารีวิวดู
การการเสียวปูนการเสียวปูนไอ้
นี่นี่นี่พูดนี่
การเสียวปูนเข่าทอนี่มันต้องเห็นจังซี่ฮะ
เอาปูนหรือเอาไส้เพิ่น
มันหมดสมัยแล้ว
วัดสมัยเนาะ วัดสมัยเอาไส้มาเป่าเหรอ
มัน มันเออมันหมดสมัยแล้ว มันหมดสมัยแล้ว
อ๋อ
ทุกมือนี่เขามี
แต่มันว่าใส่ลูกพี่ว่าว่าจีแดงนี่บ่มันมันเต็ม
โอ้ยพ่อแม่นเด้ยเลยขีดแดงไปอีก
บ่
เออ
โอ้ยมันจะ
เพราะว่า คือว่าพี่
โอ้เขาเข้าใกล้บ่ได้ไหมคอยวิ่นไหม
ห่วยบ่ได้ได้เจ้าหน้ามืด
เออมันหน้ามืดไหม
ความดันเบาหวานขึ้นตาย้
โอ
ตาย
นี่บ่นี่บ่มันไปตามท่อนี่บ่
ตายให้จากเมียเล่าเด้อ ฮะนี่ยังอีกฮะ
มันไปตามท่อนี่บ่ปูน
เออมันจะไปนี่ละ
บ้านนี่มันลงไปนี่เรือลำนี่ใส่ได้จักตัน
แสนห้า
แสนห้า
เออ
เอาจิตความมุ่นแท้หรือบ่แท้หรือมั่วเด้อลูกพี่เจ้า แต่จะได้จักเที่ยวแล้วจะได้จักเที่ยว
โอ้ ย
ฮะ
เที่ยวสามว่าสิเที่ยวอีกเที่ยวหนึ่งเขาว่าสิเตรียมมาแล้วเที่ยวสามนี่นี่เที่ยวสามนี่
ไปได้สองเที่ยวหนึ่ง
แม่แล้วเจ้าอันไปอัน
พาเจ้านอนไปฉีดวัคซีนมันแขนข่อยปูเบิดนอนไข่อยู่สองมือข่อยมาบ่ได้ข่อยบ่เอาเลย
วักวัน ไปฉีดวัคซีนตายอยู่สามคนนี่แหละแขนปุโปเขาว่าตายลูก
เออเขาตายแล้วคนที่
ตายแล้ว
สามคนน่ะตายแล้ว <laughs> เอามันคือบ่ มันคือเหลียวบ่ได้ปล่อยปูดดิ เพราะว่ามันตันบ่นี่แหละช่วงนี้แล้วเนาะช่วงมันตันนี่เนาะ
ปล่อยปวดมา เออ
ช่วงมันสิเต็มนี่เนาะ
เออเออส่งมัน
มันดันแล้วแม่นบ่
วันนั้นยางหัวเราไปครอบปึ้งปึ้งไปครอบไปครอบนี่แหละการ
ว่า
การเรียนเอาตัวบ่บ่ปรับบ่บ่บ่ตาบยางเรียน
จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะก็งูเดี๋ยวจะจะไปนั่งข้างๆด่วนก่อน
เออ เรียนเอาตัวเงินเขามูจะตาบยางยางหัวอยู่กับบ่ตาบแล้วหนึ่ง
เออ เอามันคือบ่มีร่มบอกมันเปิดสายจังได ปกติเปิดเปิดสายออกมันร่มบอกก็ลูกพี่
รถขยะนี่รถขยะมาทางนี้นี่นี่นี่รถขยะทิ่มอ้อมรถอยู่ นั่นนั่นนั่น รถขยะไงไว้ว่ามันรถขยะ
โอ้ย เอาเปิดดูรีวิวดูการปล่อยปูนลงเรือ
ฮะ
เขาบ่ใส่ล้มหางดอก
ใส่สักหน่อยใส่สักหน่อย
ตันคอยกระสิเฝ้าหนี้ <laughs> ขอมาลาพิซซ่าเด้อตัน <laughs>
ว่า
ว่าโอเคนะเฝ้าลงเรือเขามันก็จะใส่ล้มหางเนาะ
เออ
มันต่ำอยู่แล้วนะเว้ย
เลย นี่นี่ ครับปิดแล้วนี่ปิดแล้วปิดเลยปิดเลย
กินแล้วเออจะลาพิซซ่าเด้อแต่มันตัน <laughs> ก็เกี่ยวกับไฟนะ
แบกแบกแบก
แบกสายได้เจ้าสายบักใหญ่นึง
แบกแค่ซอยกันเขาสามคน
จะเป็นรถสวยอีกค่ายครับศรีพรกิจครับสุดยอดรถสวยครับ สายบรรทุกรู้ดีครับมีแต่คันสวยๆมีแต่คันโหดๆ น้องลูกพี่นะ ได้กี่เที่ยวแล้วได้กี่เที่ยวแล้ว ได้เที่ยวเดียวไปทำอะไรอยู่ <laughs> ฮะ
มีงานประจำอยู่
โอ้ มาจากไหนอ่ะ
สระบุรี
ไม่ไม่ไม่งานงานก่อนหน้านี้ มาจากอีสาน
ก่อนหน้าเดี๋ยวนะ ระยอง
โอ้ อ๋อแถวเนี้ย
หนองใหญ่
นึกว่ามาจากอีสานตีด่วนมานี่เลย
อนุสองใช่ป่ะ
ไหนอันที่อันที่ห้า
อ่า
ผมมาอันที่ห้านะไปหัวหัวเรือนะอันที่ห้า
ใช่อันนี้หนึ่งใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้หนึ่งหนึ่งเลยในแถวนี้ล่ะ
หนึ่งอยู่ไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสายสายเฉพาะสายที่ยาวๆเนี่ยหนึ่งหมดเลย
อ๋อ โอเค
ไม่ได้เข้าง่ายหรอกเราเน่ะ ผมต่อลูกพี่เนาะ ต่อลูกพี่นะคันนี้ก่อน แล้วเราปล่อยลงมาอีกแล้วนะ
คันไหนก่อนคันนู้นป่ะ
คันนี้ก่อนปล่อยลงมาอีกแล้วจะปล่อยมาทำไมน่ะนะ
นู้น นะ มีคันนู้นแล้วคันนี้
ใช่แล้วก็ผม
ไม่ใช่มันหัวนู้นป่ะเหรอ
น่าจะน่าจะไปหัว พาเดินจากนี่ไปดูหัวเรือครับ อันนี้จะเป็นแม่ หัวหรือไทย อันนี้เขาเรียกท้ายเรือหรือหัวเรือแบบนี้ หัวเรือหรือท้ายเรือแบบนี้ หัวมันหรือท้ายมัน โอ้ <laughs> ฮะ หัวมันโอ้อะไรบ่ท้ายมันบ่เนาะ อู้เหย้าจักเม็ดนี่คือคิดว่าเหย้าจักเม็ดนี่ ก็บ่จักคือกันเนาะเขาบ่ได้วัดเมืองเนาะ <laughs> แล้วครับ ดูความยาวครับโอ้ ย่างใกล้ฟังก็ได้เสียว ขนถ่ายสินค้า ปูนซีเมนต์ผงกับลงเรือครับ โอ้ลูกพี่ก็คือโหดแต่ ส่งต่อไปสหรัฐครับถามเพิ่นว่ามันส่งต่อไปสหรัฐครับ ว่านี่สิเป็นหางมันครับหัวมันอยู่ทางผล ครับมันความยาวของมันครับ ออกกำลังกายนี่เลื่อนจากนี้ไปว่าพุ่นอ้อมสามรอบนี่เมื่อยได้เหงื่อย้อนเลยครับ <laughs> ปั่นรถก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้เนี่ย ต้องหนีทะยานตกทะเล เอ้ามานี่เดี๋ยวมาพ่อกันอีก
สวัสดีครับ
<laughs> ได้จักเที่ยวแล้ว
เพิ่งจะมาเที่ยวแรกเนี่ย
เที่ยวแรกพ่อแล้วเบิดแล้วจบแล้ว
แล้วก็สายนั้นไม่ได้ใช้
ฮะ
ไม่ได้สายนั้นไม่ใช้สายโปรแกรม
บ่แล้ว ก็มาบ่
ว่าเราไม่ได้มาเราเก็บไว้ให้ลูก
เออเก็บไว้แล้วมันพาออกมาเนาะพอคืนตาตั้งเขาออกแล้วไหม กระเป๋าฮะ ไป บักเด่นเห็นแต่ว่านบน กระเป๋าว่าดันกันนี่ใครอยู่ครับมัน กระเป๋าดันกันนี่มันสิ เป้ายาก โอ้ซับตึกหลังหนึ่งมันก็ ว่าน่ะน้ำตาลว่าน่ะ ตาลหรือปุ๋ย เออครับมันความยาวของมันครับ มันความใหญ่ครับเออตัว <laughs>
แหมถึงกล้องเลยเหรอ
กี่เที่ยวละกี่เที่ยวละ
สองเที่ยวเดียว
สองเที่ยวเอาอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> เนี่ยครับรถสวยอีกใคร สีพรกิจ รถสวย เลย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  เนี่ยครับสมอมันก็โป๊แต่สมอกันไงเหรอ มีเรือน้อยพร้อมตัวนี้ เนี่ย เชือกมัดเรือ โอ้เส้นบักไงเลย เอาละครับคลิปนี้ครับ พาชมบรรยากาศการไทยคนไทยสินค้าปูนผงลง ลงเรือครับ มีอย่างไรครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ พอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ครับสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าครับ